สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง f3rn4u นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับมอนสเตอร์น่าเก็บเลเวลน่าฟาร์มหาเงินนะครับผมมันเหมาะกับเซิร์ฟ eddga ที่กำลังจะเปิดขึ้นนะครับผมเอาไว้เปิดดูนะครับว่า map ไหนน่าฟาร์ม map ไหนที่ไอเทมราคาแพงนะครับก็มาดูกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับก็จะแนะนำเป็นตัวแรกนะครับผมตัวแรกคือหนอนแดงนะครับผมก็จะ drop เป็น boot slot นะครับแล้วก็อีลูเล็กนะครับ boot slot นี่เป็นรองเท้าที่มีค่า def สูงนะครับเหมาะกับสาย guild war แน่นอนนะครับผมตัวต่อไปเป็นไม้แดงนะครับก็จะ drop เป็นไม้ผีนะครับแล้วก็จะ drop เป็นเสื้อเกราะนะครับผมตัวต่อไปเป็น Swordfish นะครับนั่นก็คือปลาดาบนั่นเองนะครับก็จะ drop เป็นการ์ดนะครับในส่วนของการ์ดก็ทำให้ชุดเกราะเป็นธาตุน้ำนะครับผมตัวต่อไปคือพาซาน่านะครับการ์ดก็ทำให้ชุดเกราะเป็นธาตุไฟนะครับแล้วก็ drop มี stiletto 3รูนะครับแล้วก็เสื้อกล้ามนะครับอันนี้เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟคลาสสิกหรือว่าเซิร์ฟ eddga นั่นเองนะครับที่เราจะไปเล่นกันนะครับตัวต่อไปคือไฮดรานั่นเองนะครับในส่วนของการ์ดก็โจมตีมนุษย์แรงขึ้นนะครับแล้วก็มี Panacea เอาไว้แก้สถานะผิดปกตินะครับตัวต่อไปก็คือหมาป่านะครับผมโอ้โหตัวนี้ drop เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดนะครับแล้วก็ stiletto 3รู mink coat นะครับสำคัญมากๆในส่วนของการเอาไปสวมใส่นะครับแล้วก็โอลิเล็กนะครับผมแล้วก็กาตา2รูสำหรับแอนนั่นเองนะครับตัวต่อไปคือ Archer Skeleton นะครับผมก็จะ drop เป็นในส่วนของ Apple โอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าของ rare นะครับผมแล้วก็โอลิเล็กนะครับแล้วก็การ์ดนะครับโจมตีระยะไกลแล้วก็ Great Bow นั่นเองนะครับผมตัวต่อไปคือ Goblin Archer นะครับอันนี้ก็สำคัญมากๆนะครับที่จะ drop เป็นคอม4รูนะครับเหมาะสำหรับ Hunter แน่นอนนะครับตัวต่อไปคือซีรอมนะครับการ์ดก็เพิ่มค่า DEX นะครับในส่วนของประดับแล้วก็กางเกงในอันนี้ก็เอาไว้ combo กับเสื้อกล้ามของพาสนานะครับได้ค่าฟรีแล้วก็ AGI ด้วยนะครับผมตัวต่อไปคือ Hunter Fire นะครับก็ในส่วนของการ์ดนี่ก็จะดูดเลือดนะครับแล้วก็โอลีเล็กแล้วก็จะ drop มีดแรงๆอย่างเช่นดามาคัส2รูนั่นเองนะครับตัวต่อไปคือม้าน้ำนะครับม้าน้ำก็ในส่วนของการ์ดนี่ก็จะทำให้เราไม่ติดสถานะ frost นะครับเหมาะกับ guild war แล้วก็โอลีเล็กนะครับแล้วก็หินน้ำใหญ่นะครับเอาไว้ทำธนูธาตุนั่นเองตัวต่อไปคือเพนนะครับสำคัญมากๆสำหรับวินะครับนั่นก็คือการ์ดนะครับทำให้เราไล่แบบไม่ติดขัดนะครับแล้วก็โอลีเล็กนะครับผมตัวต่อไปคือรีเควมนะครับผมก็จะ drop เป็น OBB นะครับแล้วก็หินกิลแล้วก็ Mantle นะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นมากๆเลยนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้ตัวต่อไปก็คือผีลอยนะครับก็จะ drop เป็นมัฟที่มีค่า def สูงนะครับมีสล็อตด้วยอันนี้ก็สำคัญสำหรับสาย guild war แน่นอนนะครับตัวต่อไปคือปูป้านะครับโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าต้องใส่การ์ดใบนี้กันทุกคนนะครับก็เพิ่มเลือด700นะครับในชุดเกราะนะครับแล้วก็จะ drop เป็นการ์ดรูด้วยนะครับเหมาะสำหรับวิในสาย guild war แน่นอนนะครับผมตัวต่อไปคือมูนักนะครับผมก็จะ drop เป็นชูสล็อตนะครับแล้วก็เสื้อนินจาสูตรนะครับตัวต่อไปก็คือนางเงือกนั่นเองนะครับก็จะ drop เป็นเสื้อนะครับเสื้อโลบเขียวนะครับให้พระแล้วก็มีของราคาแพงอย่างเช่นกุหลาบนะครับก็ขายได้ประมาณ 30,000 กว่าเซนีนะครับแล้วก็ drop เป็นฟิตเฮมนะครับผมตัวต่อไปนั่นคือวิสเปอร์นั่นเองนะครับก็ในส่วนของการ์ดก็เพิ่มค่าฟรีนะครับแล้วก็จะ drop เป็นเสื้อนะครับกันเวทด้วยนะครับผม โอ้ตัวต่อไปนี่ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับนั่นก็คือกบแดงนะครับใส่ส่วนโล่กันกึ่งมนุษย์ 30% นั่นเองสำคัญมากๆและแพงมากๆแน่นอนนะครับผมตัวต่อไปคือหมาดำนะครับก็ในส่วนของการ์ดใส่ส่วนรองเท้านะครับแล้วก็จะเพิ่มเลือด 10% นะครับแล้วก็ AGI 1แล้วก็จะมีประดับในส่วนของบวก AGI 1ด้วยอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการ์ดที่แพงแน่นอนนะครับผมตัวต่อไปคือ SS นะครับในส่วนของการ์ดนะครับก็จะเพิ่มค่า cri นะครับแล้วก็ drop เป็น Stiletto 2รูเอาไว้ขายนะครับแล้วก็โอลิเล็กนั่นเองนะครับตัวต่อไปคือต้องเต็ม map แน่นอนนั่นก็คือโซฮีนะครับ drop เป็นมัฟสล็อตนะครับผมแล้วก็การ์ดโซฮีเอาไว้รี SP นะครับผมตัวต่อไปก็เป็น map หาของนะครับนั่นก็คือกล่องของขวัญเองนะครับก็จะ drop เป็นเค้กนะครับที่ขายได้ประมาณ 1,500 เซนีนะครับแล้วก็ drop เป็น OBB นะครับแล้วก็ในส่วนของการ์ดก็ทำให้เรามีโอกาส drop gift box ด้วยนั่นเองนะครับตัวต่อไปสำคัญแน่นอนนะครับนั่นก็คือคนเหมืองนั่นเองนะครับก็ตีมอนขนาดกลางนะครับผมแล้วก็ drop เป็นอีลูเล็กนั่นเองนะครับตัวต่อไปคือมัมมี่นะครับก็จะ drop เป็นถุงมือ DEX 2นะครับแต่ไม่มีสล็อตนะแล้วก็โอลิเล็กพานาเซียแล้วก็การ์ดมัมมี่ที่เพิ่มค่าฮิตให้กับเรานั่นเองนะครับตัวต่อไปคือโคโบลนะครับพลาดไม่ได้เลยสำหรับสาย cri นะครับก็จะ drop เป็นการ์ดนะครับที่เพิ่ม cri rate นั่นเองแล้วก็จะ drop เป็นบังเกอร์สล็อตด้วยนะครับผมตัวต่อไปคือมาริโอเนตนะครับก็จะ drop เป็นรองเท้าแก้วนะครับสำหรับ hunt สายนกนะอันนี้ต้องมีเลยนะครับแล้วก็ chain นะครับ3สล็อตแล้วก็บุตตันนั่นเองที่บวก AGI 2นะครับตัวต่อไปคือมดนะครับหลายๆสีเลยก็จะ drop เป็นในส่วนของการ์ดนะครับก็เพิ่ม ATK แล้วก็ e l u l e x นั่นเองนะครับตัวต่อไปนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คืองูดำนั่นเองนะครับในส่วนของการ์ดก็มีโอกาสทำให้เราติด double นะครับผมแล้วก็ drop เป็นดาบมือเดียวนะครับซูรุกินะครับ2รูแล้วก็โอลิเล็กนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมอาจจะยังหามาไม่หมดนะครับแต่แค่นี้ก็พอที่จะทำให้ทุกคนนะครับพอที่จะวางแผนได้นะครับว่าจะไปเก็บเลเวลที่ไหนไปฟาร์มตัวอะไรดีที่จะหาเงินได้นะครับผมก็โชคดีในเซิร์ฟเอ็ดก้านะครับขอให้สนุกกับเซิร์ฟเอ็ดก้าด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ